โอ้ ทุเรียนค่ะ มา จักไปซื้อจังได้ซื้อมาล่ะ บอกว่าเป็นวันนี้ ย่านนั้นถือมือพ่อแม่ ปอกแบบใหม่แล้วเนาะ ปอกแบบว่าคือไผนี่เราไป นี่เนี่ย นี่เนี่ย <laughs> นี่ เนี่ยเป็นไง ง่ายไหม นี่ ได้สน อืม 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 พอดี พอดีเลย อืม โอ้ โอ้สวย <laughs> สวย นี่ยากยังกินได้กันตัวนี้ พันหมอนทองนะคะเนี่ย อืม อืม พอดีเลย เด็กได้ดอกอันงามอันใดขอให้กินได้ก็พอเนาะเจ้าว่าบ่ อืม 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 ผู้ใดสิว่าหยังก็สร้าง ง่าย อืม อืม โอ้ นี่ ปานดอกไม้ไว้งามเว้ย มือผู้งามงามเด้เมื่อละผู้หนึ่งล่ะ อืม อืม สวยๆ เด้ ว้าว <laughs> นี่ ง่ายปะ เลิศเนาะ กดตับปิ้ง ตาหวานเฉียบเลย อืม อืม ซื้อมาแล้วบ่กินจักเทื่อ เจ้าสิไปแกะจังใด แกะแบบนี้ก็ได้กินอยู่เด้ล่ะ กินคือกัน ง่ายพร้อม บอกว่าพ่อหอดหน้าที่ จวดเลยจวดเลยจ้ะ แล้วแต่เทคนิคไผมันด้วยการปอกนี่ค่ะ บ่ได้มีในบัญญัติไตรยางศ์ทางใดดอก ย้านถึกมือ ถึกมือแล้วบ่คุ้ม นี่เด้ อย่างนั้นน่ะ เอ้าเราเป็นเบี้ยวๆได้อันนี้นะอืมแบบมึงรู้เด้อ อืมอืม อืม อืม ซื้อมาอันนั้นหลาย ซื้อมาหลายมื้อแล้วแล้วอันนี้มันอยากอันนั้นค่ะเนี่ย ปอกง่ายเนาะปอกง่ายมากๆ <laughs> เงือบเจ้าของแหม อืม ง่ายบ่ เด้บ่เห็นสิยากตีเงือบตีเงียบทางไหนปาดเบิ่ง ก้นมันสีกงวกงากบ่กินได้เหมือนกันนี่ อืม อืม ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร กินได้ก็พอ อืม กินน้ำก่อน ทุเรียนเห็นบ่ง่ายบ่ หอนอ้าวหอนเอากินยังกับบ่แซ่บค่ะ เราสิกินท่อนี่ล่ะ สิไปแงะกินข้างนอกดอกเอ้าแต่ว่ามันก็ง่ายนะพอปาดจังซี่มันบ่ เอามีดนะมามาขีดมา เฉาะออกตีออกตีออกไผมัน ได้กินจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ